เรามาฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ และใช้ได้เลยกันต่อ ใน EP ที่ 12 ครูจะพาพวกเราไปฝึกแต่งประโยคปฏิเสธ ซึ่งมีหลักการง่ายๆก็คือว่าเราแค่เติม not ที่ด้านหลังกริยาช่วย และคำว่ามีเจ้าของภาษาเขาชอบเติม no ที่ด้านหลังคำด้วย เนื่องจากเป็นการสื่อสารที่ง่ายๆ ชัดเจนตรงไปตรงมา คู่สนทนาสามารถเข้าใจกันได้ง่าย ทั้งคำที่ใช้ขึ้นต้นประโยคก็คือกลุ่มของ there is there are และก็กริยาแท้ด้านในคำพูดก็คือ have has had ก็ชอบเติม no ที่ด้านหลังเช่นเดียวกัน จำได้นะครับว่า ประโยคเกิดจากการนำเอาคำศัพท์มาต่อเรียงกันจากหน้าไปหลัง ในเรื่องของประโยคปฏิเสธก็พร้อมกัน ทุกคนรู้คำศัพท์เยอะแล้ว พร้อมพูดแล้ว เพราะฉะนั้นไปฝึกกันเลยครับ หล่อนจะไม่ตอบทีหลัง She will not answer later. หล่อนจะไม่ตอบทีหลัง ฉันรู้ดี She will not answer later. I know well. หล่อนจะไม่ตอบทีหลัง ฉันรู้ดี คุณต้องเร่งหล่อน She will not answer later. I know well. You have to push her. หล่อนจะไม่แต่งตัว She will not get dressed. หล่อนจะไม่แต่งตัวด้วยตนเอง She will not get dressed by herself. หล่อนจะไม่แต่งตัวด้วยตนเอง หล่อนยังคงเด็กอยู่ She will not get dressed by herself. She is still young. หล่อนจะไม่ทำการบ้าน She will not do homework. หล่อนจะไม่ทำการบ้านจากโรงเรียน She will not do homework from school. หล่อนจะไม่ทำการบ้านจากโรงเรียน หล่อนจะทำกับคุณ She will not do homework from school. She will do with you. หล่อนจะไม่ลงคะแนนให้เขา She will not vote for him. หล่อนจะไม่ลงคะแนนหรือไม่เลือกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า She will not vote for him again and again. หล่อนจะไม่ลงคะแนนหรือไม่เลือกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะหล่อนรู้สึกผิดหวัง She will not vote for him again and again because she is upset. หล่อนจะไม่รอ She will not wait. หล่อนจะไม่รออีกแล้ว She will not wait anymore. หล่อนจะไม่รออีกแล้ว คุณสายเกินไป She will not wait anymore. You are too late. หล่อนจะไม่ตั้งใจ She will not concentrate. หล่อนจะไม่ตั้งใจในห้องเรียน She will not concentrate on the class. หล่อนจะไม่ตั้งใจในห้องเรียน เพราะหล่อนไม่ได้ยินคุณ She will not concentrate on the class because she can't hear you.
หล่อนจะไม่มีสอบวันนี้ She will not have a test today. หล่อนจะไม่มีสอบวันนี้จริงๆ She will not have a test today certainly. หล่อนจะไม่มีสอบวันนี้จริงๆ หล่อนมีอุบัติเหตุ She will not have a test today certainly. She has an accident. หล่อนจะไม่บอกความจริง She will not tell the truth. หล่อนจะไม่บอกความจริงแก่คุณ She will not tell the truth to you. หล่อนจะไม่บอกความจริงแก่คุณ มันเป็นความลับสุดยอด She will not tell the truth to you. It is a top secret. หล่อนจะไม่ปลูกไม้กระถาง She will not grow potted plants. หล่อนจะไม่ปลูกไม้กระถางที่บ้าน She will not grow potted plants at home. หล่อนจะไม่ปลูกไม้กระถางที่บ้าน หล่อนไม่มีเวลา She will not grow potted plants at home. She doesn't have time. หรือ she has no time. หล่อนจะไม่พูดกับคนต่างชาติ She will not talk to a foreigner. หล่อนจะไม่พูดกับชาวต่างชาติครั้งนี้ She will not talk to a foreigner this time. หล่อนจะไม่พูดกับชาวต่างชาติครั้งนี้ คุณต้องคุย She will not talk to a foreigner this time. You must talk. หล่อนจะไม่ถาม She will not ask. หล่อนจะไม่ถามอีกครั้ง She will not ask again. หล่อนจะไม่ถามอีกครั้ง อย่ากังวลเลย She will not ask again. Don't worry. หล่อนจะไม่รดน้ำต้นไม้ She will not water the plants. หล่อนจะไม่รดน้ำต้นไม้เย็นนี้ She will not water the plants this evening. หล่อนจะไม่รดน้ำต้นไม้เย็นนี้ หล่อนต้องทำงานต่อ She will not water the plants this evening. She must continue some jobs. หล่อนจะไม่เรียนภาษาไทย She will not study Thai. หล่อนจะไม่เรียนภาษาไทยวันนี้ She will not study Thai today. หล่อนจะไม่เรียนไทยวันนี้ หล่อนต้องไปงานแต่งงาน She will not study Thai today. She must join a wedding party. หล่อนจะไม่เลิกล้ม She will not give up. หล่อนจะไม่เลิกล้มอย่างแน่นอน พวกเรามั่นใจ She will not give up surely. We are confident. หล่อนจะไม่ส่งเสียงดัง She will not make noise. หล่อนจะไม่ส่งเสียงดังที่โรงหนัง She will not make noise at the theater.
หล่อนจะไม่ส่งเสียงดังที่โรงหนังหล่อนโตแล้ว She will not make noise at the theater. She is old already. หล่อนจะไม่เสร็จวันนี้ She will not finish today. หล่อนจะไม่เสร็จวันนี้แน่ๆ She will not finish today for sure. หล่อนจะไม่เสร็จวันนี้แน่ๆ เราต้องแจ้งเจ้านายแล้ว She will not finish today for sure. We have to inform the boss. หล่อนจะไม่ให้ใครๆผิดหวัง She will not upset anyone. หล่อนจะไม่ให้ใครๆผิดหวัง หล่อนทำได้ She will not upset anyone. She can do it. หล่อนจะไม่ให้ใครๆผิดหวัง หล่อนทำได้ คุณจะเห็น She will not upset anyone. She can do it. You will see. หล่อนจะไม่ให้อภัยเขา She will not forgive him. หล่อนจะไม่ให้อภัยเขาอีกแล้ว She will not forgive him anymore. หล่อนจะไม่ให้อภัยเขาอีกแล้ว หล่อนเข็ดแล้ว She will not forgive him anymore. She fears already. หล่อนจะไม่สมัครงาน She will not apply for a job. หล่อนจะไม่สมัครงานในไทย She will not apply for a job in Thailand. หล่อนจะไม่สมัครงานในไทย หล่อนอยากทำงานในญี่ปุ่น She will not apply for a job in Thailand. She wants to work in Japan. หล่อนจะไม่โหวตให้เขา She will not vote for him. หล่อนจะไม่โหวตให้เขาสำหรับการเลือกตั้งนี้ She will not vote for him in this election. หล่อนจะไม่โหวตให้เขาสำหรับการเลือกตั้งนี้ หล่อนมีช้อยอื่น She will not vote for him in this election. She has other choice. หล่อนจะไม่นอนกลางวัน She will not take a nap. หล่อนจะไม่นอนกลางวันณตอนนี้ She will not take a nap at this time. หล่อนจะไม่นอนกลางวันณตอนนี้ หล่อนอยากคุย She will not take a nap at this time. She wants to talk. หล่อนจะไม่เลือกคุณ She will not choose you. หล่อนจะไม่เลือกคุณซ้ำสอง She will not choose you twice. หล่อนจะไม่เลือกคุณซ้ำสอง คุณก็รู้ว่าทำไม She will not choose you twice. You also know why. หล่อนจะไม่เซ้าซี้คุณ She will not urge you. หล่อนจะไม่เซ้าซี้คุณแบบเมื่อวาน She will not urge you like yesterday. หล่อนจะไม่เซ้าซี้คุณแบบเมื่อวาน ฉันคุยกับหล่อนแล้ว She will not urge you like yesterday. I talked to her already. หล่อนจะไม่รดน้ำต้นไม้ She will not water the plants. หล่อนจะไม่รดน้ำต้นไม้ให้คุณ She will not water the plants for you.
หล่อนจะไม่รดน้ำต้นไม้ให้คุณ หล่อนต้องบินก่อนคุณ She will not water the plant for you. She has to fly before you. หล่อนจะไม่เดินทางมาที่นี่ She will not travel here. หล่อนจะไม่เดินทางมาที่นี่โดยรถบัส She will not travel here by bus. หล่อนจะไม่เดินทางมาที่นี่โดยรถบัส หล่อนเรื่องเยอะ She will not travel here by bus. She is demanding. จบแล้วครับ ทุกคนพร้อมพูดแล้วนะครับ เพี้ยนบ้าง ผิดพลาดไปบ้าง ไม่เป็นไร เพราะนั่นคือจุดที่ดีที่สุด จำไว้นะครับ ครูใช้ภาษาอังกฤษทุกวัน เพื่อนครูจบ NUS เพื่อนครูจบมหาลัยโตเกียว เพื่อนๆครูเป็นอาจารย์หลาย ๆ ท่าน ทุกคนก็มีจุดผิดพลาด แต่ว่าเราเรียนไวยากรณ์เรารู้จุดผิดพลาดของเรา เราก็ปรับแก้ไปแต่ละวันนะครับ โชคดีครับทุกคน เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ